ครับ
เอาสรุปรถได้แล้วล่ะมาซ้ำตัวที่เก่า
มาซ้ำใส่คือเก่า มาซิมใส่หูคือเก่าครับอันเสียงกระซิบมารอบนี้เป็นเสียง ปู่ภูมิบ่ครับหรือว่าเป็นเสียง เก่า
ของแท้ของแท้เนี่ย
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เอาเจริญพรก็ไม่โชค มาจังได
ก็ เขามาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งนะครับพระอาจารย์เป็นจั่งใดอาการ หายดีแล้วไหมครับตอนนี้เศร้าขัดไปขา
ลองบ่
ฮะ
ลองเบิ่งบ่
ลองยังไงล่ะครับ
ว่าเอ้าว่าหายดีบ่หายดีลองบ่ซั่นนะ
โอ้พระอาจารย์ไปแล่นบ่ครับ
หายแล้วหายแล้วบิณฑบาตได้แล้ว
ไปบิณฑบาตได้แล้ว
ไปแล้วมื้อเช้านี่ไปแล้วได้แล้ว
ครับ โอ้ยสาธุสาธุ
แข็งแรงแล้ว มันปัญหาก็สิบ่เป็นดอกที่บ้าน
ครับพระอาจารย์ครับกินผลไม้รากไม้ ได้หลายกล้วยเมดแล้วไหมครับกล้วย
หมดแล้วบักซิดาก็หมดแล้ว
เสียดายกันเมดแล้วเอาเดี๋ยวผมไปตลาด
น้ำก็หมดไง
น้ำก็เมดเอาเดี๋ยวผมไปตลาด
ไปเฮ็ดหยังไปตลาดไปสิก็ไปได้ไปก็ไปได้ดิไปตลาดเดี๋ยวผมไปตลาดไปตลาดไปสิก็ไปไปก็ไปได้เนาะ ผมไปตลาดผมจะไปซื้อมาดอกมาไว้ดอกตัวอันนี้ผมไปตลาดไปตลาดไปบ่ซื้อคือเก่าตัว
เอาคันบ่ซื้อก็จักสิไปเฮ็ดหยังล่ะเนาะครับพระอาจารย์
เอ้าคนเฮามันย่างไปได้ที่ย่างเล่นโอ้ย่างไปเล่นก็น่า
ฮะ เล่นตลาดนั่นบ่ครับ
ไปเล่นตลาด
โอ้ย
ที่ยังเขาว่าตลาดนัดไปตลาดนัดหาคนบ่ไปนี่
เนาะ
บ่ไปซื้อของไปย่างไปย่างเล่นซื่อๆเนาะ
ฮะ มายังเล่นเที่ยวชมตลาด
ว่าคนแน่เนี่ยคนหลายนั่นตัว
อ๋อ
นั่นตัว
แต่ว่า บักส้มเปลือกสีเขียว เดี๋ยวนี้บ่มีดิครับอาจารย์หายากยาก
มีอยู่ เพิ่นซื้อมาถวายอยู่จากหนองบัวลำภู
จากหนองบัวลำภูบ่ ผมไปตลาดอำเภอ
เพิ่นมาถวาย
พิบูลรักษ์ไปถาม ไปเบิ่ง มีแต่หมากส้มอันซุปเปลือกเหลืองๆส้มจีนบ่ครับส้มจีนเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าคันส้มเปลือกเหลืองนี่ มันบ่ดีคือส้มเปลือกเขียวมันใส่บ่ได้
มันเป็นหยัง
มันมี สารอาหาร
น้อยบ่
บ่แม่นครับมันบ่มีสารอาหารตามที่ต้องการ
เนาะ
ส้มเปลือกเขียวว่าซั่น เพราะว่าเปลือกเขียวกับเปลือกเหลืองนี่มันจะบ่คือกันที่ครับ
เอ้าก็บ่คือกันมันสีคนละอย่างอยู่เนาะมันสิคือกันได้จังได๋
<laughs> แต่ว่า หมากสีดา
ฝรั่งน่ะหมดแล้ว
ครับ หมากสีดาเมื่อนั้นผมเอามา2 กิโลเดี๋ยวนี้มันบ่ฮู้เป็นจังไดครับอาจารย์ หมากสีดาครับ หมากมันขลอกแหลไหมครับ หมากน้อยๆหมากบ่เป็นตากินก็เลยบ่เอามาหลาย
บักสีดาบ้านเฮานั่นบ่ตะกี้เห็นบ่ มันหาบ่มีเด้เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้หากินบ่ได้แล้วครับบักสีดาบ้านเฮา
โอ้หายากสีดาบ้านเฮา
ทุกวันนี้มีแต่กิมจู นะครับไปตลาดก็ได้
ตะกี้สีดาบ้านเฮานี่โอ้ยนั่นน่ะก็วิตามินแท้ของแท้น่ะ สีดาบ้านเฮา
อ๋อ โอ้ยอันนี้ก็ดีอยู่ครับซุ่มๆกิม
มันก็ดีอยู่ก็บ่ได้ว่าไผล่ะ
จูก็ได้
แต่ว่าเว้าถึง
อ๋อ
พูดถึงคำว่าพูดถึงน่ะรู้ไหม
<laughs> อ่ะ ผมบ่ได้ไอ้นั่น รสชาติมันเป็นจั่งใดบุนี่ ล็อตนี่
แซ่บอยู่ ก็มากินมื้อละหน่วยหั่นน่ะ
ครับ
มื้อละหน่วย สันข้าวแล้วห่างจากกันนี่ก็น้ำแรง
ครับ
เพราะว่าเขากินอาหารเนาะ ก็ได้กินยานะเลย
ครับ
ยาก็หมดแล้ว เพราะว่าเพิ่นให้กินสามมื้อเนาะ
ครับ
ถือว่ามันมีแฮงมีหยังขึ้นมา อันนี้ก็จะได้กินแบบกล้วยอยู่หั่นก็หมด
กล้วยคือนั่นบ่ครับ หมดแล้ว โอ้ย เดี๋ยวก็สิมีฝรั่งนะครับเนาะ หมากสีดา
สีดา ส้มมีแล้วบ่ต้องมาปานนั้น ส้มเปียกเขียวมีอยู่ในนี้
เหลือหลายอยู่บ่ครับ
เหลือหลายอยู่ เหลือ 10 กว่าหน่วยอยู่
บ่ พระอาจารย์กินวันละสองลูก
มันละลูก
กินเช้ากินสายโลดครับ กินมื้อละสองลูกโลด
แล้วจะล่ม
<laughs> ฝรั่ง ส้ม แล้วก็กล้วย หลักๆ ก็คือสามอย่างเนาะ นะครับ เอา เดี๋ยวจังไดก็ เดี๋ยวผมไปตลาดก็จะ
อย่าลืม อันนี้มาดอก อย่าลืมน้ำ เอาขวดน้อย ขวดน้อย
ขวดน้อย ราคาส่ำกันนะ ขวดใหญ่ เอาขวดใหญ่เลยครับอาจารย์
เอาก็แล้วแต่กัน
ครับ เอาขวดใหญ่ดีกว่า เพราะราคาส่ำกันนะครับ สามแพ็ค 100 คือกันนะครับ เอา บาดนี้ก็ มื้อนี้วันที่ 30 นะครับ
เอามาบอกกันยัง
ก็ว่า
บอกกันยัง โอ้ อยู่ซิมาบอกกันวันที่วันนี้เนาะ
วันนี้วันศุกร์ที่ 30 พรุ่งนี้วันที่ 1 ครับอาจารย์ 1 กรกฎาคม
เออ มันเป็นยังไง
เลขออกครับ
เออ วางจันทร์วันเขาวันสาก็เขาเร็วเลย
ก็เลยว่ามื้อนี้จะมาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้ออกมาสามมื้อแล้ว สองมื้อหรือสามมื้อนี่แหละ บ่สำบายปานใด
ไข้ หูจักย้ายบอกอยู่เมื่อเช้านี่
เจ็บท้องครับ บ่ได้ไข้ดิ
บ่
ครับ แต่ว่าตอนนี้ดีแล้วล่ะครับ ดีแล้ว ไปได้มาได้แล้ว
เออ ก็พักผ่อนเนี่ยนะ เจ้าของบ่สำบายก็พักผ่อน อย่าไปเอาโพดได้เงินหอกได้เงินนะ
มันบ่แม่นจังซั่นนี่ครับ
บ่สำบายก็พัก บ่แม่นว่าบ่สำบายก็ไปเฮ็ดก็ได้งาน ตายแล้วมันบ่ได้ใส่ดิ พักให้ร่างกายเจ้าของแข็งแรง ถึงจังเฮ็ดก็ได้ตัวงานซื่อ
เอ้า ก็
ถ้าฮู้จักอยู่ดอกว่ามันภาระหลายน่ะ
<laughs>
สูว่ามีภาระหลายอยู่ เกี่ยวเจ้าของทับไปยังมาบัดนี้ แฮ่งภาระอันสิหลายกับลูกกับเมียตัว แม่นบ่ล่ะ เฮาก็ต้องพักผ่อนให้ร่างกายแข็งแรง คือพระอาจารย์เห็นบ่ พักผ่อนให้มันเต็มที่ดีนี่
โอ้ พระอาจารย์ก็เว้าไป
แต่ว่าย่างได้ค่อยย่าง นี่ค่อยย่างบ่ได้นี่ก็บ่นั่นตัว นั่นล่ะ
พระอาจารย์ก็บ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือคนมีโชคเนาะ
คันบ่อยากเลี้ยงสิบอก พระอาจารย์สิบอกอย่างหนึ่ง
บ่ล่ะครับ
เอ้า ก็แม่นตัว คันบ่อยากเลี้ยงน่ะ
บ่เลี้ยงบ่ได้ครับ เพราะว่ามันบ่มีแนวอื่นเฮ็ดเนาะ มันก็พอได้ใช้จ่ายใช้สอยนำงัวนำควายนี่ล่ะ ปีหนึ่งขายจักสองโต
อันนี้คือของว่าบ่อยากเลี้ยง คันบ่อยากเลี้ยงสิบอก
บ่ได้ บ่อยากเลี้ยง คันบ่อยากเลี้ยงสิหาหญ้ามาปลูกเต็มนาบ่เนาะ
อ่ะ ปลูกไว้ก้นกินกันตัว มันเขามันบ่มี
เอ้า กะว่าจะสรุปโค้งสุดท้ายก็เลยบ่แน่ใจว่ามีความเคลื่อนไหวหยังบ่ครับ เพราะว่าสองมื้อ สองสามมื้อที่บ่ได้เข้ามาเนาะ
ครับ สรุปโลดได้แล้วล่ะ
สรุปได้เลยแมันบ่ครับ
สรุปได้เลย
ชึบปึ๊บ นี่เด้ครับพระอาจารย์ที่ค้างไว้ตั้งแต่ ที่เขามารอบก่อนครับ
เพิ่นว่าอย่าลืมตัวเก่าเด้อ
แม่นนี่ล่ะอย่าลืมตัวเก่านี่ล่ะก็เลยพระอาจารย์คิดว่าจะเป็น137คนมีโชคก็คิดว่าจะเป็น219นะครับ ปูมาก ส่งซิกให้แน่บ่ครับ
ลืมตัวเก่าเด้อ907
เอา907มันสิเป็นตัวเก่าจังไดครับมันก็เป็นตัวใหม่ตัว
ก็สิเป็นคนจักนำเพิ่นบ่เนาะ
โอ้แต่เพิ่นบอกว่าตกอย่าลืมตัวเก่าเลย907
เท่านั้นล่ะ
อ๋อแสดงว่าเพิ่นมาเน้นตัวนี้ครับพระอาจารย์
ก็สิแม่นตัว เฮาก็คิดไปใส่137พุ่นเนาะกับ1กันพุ่นเนาะ
เดี๋ยวนะครับอาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนคือเลขปูตาปะขาวเนี่ย926นะครับแล้วก็2ตัวพระอาจารย์จับให้คือ2เก่า แล้วก็วงไปที่2เก่าพร้อม นะครับปูพุ่มเขียนใส่ท้ายรถพระอาจารย์ให้907ครับเราพระอาจารย์กับวงให้07เน้น นะครับแล้วก็ล่าสุดปูบอกว่าอย่าลืมตัวเก่าแต่ว่าอย่าลืมตัวเก่านี่ก็คือเป็นเสียงกระซิบซึ่ง บ่น่าจะเป็นเสียงปูพุ่มคิดว่าอาจจะเป็นเสียงปูตาปะขาว อาจจะเนาะอาจจะนะครับเพราะว่าบ่เป็นเสียงปูพุ่มเพราะว่าเสียงปูพุ่มพระอาจารย์จำได้อยู่ แต่ว่าล่าสุด ที่มาบอกว่าอย่าลืมตัวเก่า907นี่เป็นเสียงกระซิบมากคือเก่าบ่ครับ
มาซ้ำใส่คือเก่า
มาซ้ำใส่คือเก่ามาซิมใส่หูคือเก่าครับ
แต่ว่าไผสิกัน137ไว้ก็บ่เป็นหยังดอกจังซี่นะ
ครับ ไผจะกัน137ไปก็บ่เป็นหยัง
แล้วมีซ้ำนี่ล่ะ
ครับมีซ้ำนี่
แล้วบัดนี้หน้านี้เอาออกไปเพิ่งหน้าปูนบัดนี้หน้าสรุปให้เลย
เอาสรุปเลยแม่นบ่ครับ อ้าวนี่คือ สุดท้ายแล้วพระอาจารย์ บอกว่า ที่มากระซิบอีกอย่าลืมตัวเก่าเด้อคือ907ครับเพราะฉะนั้นตัวเลข งวดนี้ครับบ่ว่าจะเป็นเลขปูพุ่มหรือว่าเลขปูตาปะขาวบ่ติ่งขิ้งไปไสเลยอยู่หม่องเก่านิ่งกิ๊ก แต่รอบนี้ครับโค้งสุดท้ายพระอาจารย์ให้วง907บ่แม่นวง07คือเก่าหรอเด้ นะครับวง3ตัวเลยบาทนี้
29มันก็ไปใส่มาใส่29มันตลอดอยู่ตั้งแต่มื้อแรกฮอดมื้อสุดท้ายเนาะ
ครับจนวันแรกยันวันสุดท้าย นะครับส่วน907นี่ก็ ตั้งแต่วันแรกที่ปู่มาให้ไว้นะครับ กะบ่มีหยังไปใส่เลย
บ่
งวดนี้เป็นงวดที่นิ่งมาก
นิ่งมีตัวมาสลัดขาหลอกแย่อยู่ห่างเตียง
ๆ <laughs> นิ่งกว่างวดที่ผ่านมาอีก นะครับ งวดที่ผ่านมานิ่ง ถือว่านิ่ง แต่ว่ากะอยากมาสลับมาเปลี่ยนเรื่อยอยู่ แต่ว่าสุดท้ายก็คือหลุดไปนะครับ หลุดไป แต่ว่าเอาเลขปู่ตาผาขาวงวดก่อนหน้านั้นมาออกสามโตตรงๆ นะครับ 972 อันนี้สรุปนะครับ เอา น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายได้เลยเนาะครับอาจารย์เนาะ
น่าจะ
น่าจะเนาะ
คันบ่มาอีก
เลขก็บ่ได้สัญจร ก็คิดว่าน่าจะนิ่งกันละ แต่ว่า 137 นี่ ใครอยากจับไว้ก็จับ
แม่น
เขียนบ่ครับอาจารย์ เขียนไว้จักหน่อยบ่
บ่ บ่
บ่เขียนเนาะครับเนาะ เอา
คนมาบอกเราอย่าลืมเก้าตัวเก่าแล้ว 907 ก็สิอันนี้ตัว
ครับ จ้า พาเทื่อปู่สับขาหลอก
จักบ่ว่าผู้ใดอยากจับไปก็จับโลดจังซี่นะ ตัว 137 ก็ฮู้จักว่าตำรวจแล้วล่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ ถ้า 137 ใครอยากจับไว้ก็จับครับ พระอาจารย์เสียงกระซิบมารอบนี้เป็นเสียงปู่ภูมิบ่ครับ หรือว่าเป็นเสียงเก่า
ของแท้ ของแท้นี่
อ๋อ อันนี้ของแท้เลย โอ้ ของแท้เลยครับ ตัวเก่าคือ 907 เป็นเสียงกระซิบของปู่ภูมิชัดเจนมากๆ บาดนี้ครับ สะลึมสะลือคือเก่าบ่ครับอาจารย์
บ่ นี่ว่าสิบ่อยากเว้าคำนั้นเพิ่นน่ะนะ
ฮะ
อัน 907 บ่อยากเว้าคำนั้นเพิ่นมันนั่นเพิ่นก็บ่อยากเว้า ก็เลยเว้าสั้นๆ ซื่อๆ ครับ
เอาเว้านะเปียง ผมก็อยากฟังแต่บาดนี้
เพิ่นว่ามันคือสิปึกเจอตัวเก่าน่ะ 907 ตัวว่าซั่น
อ๋อ
มันสิไปคิดจังหลายแท้ว่าซั่น
ให้พร้อม กับบ่เชิงให้หรอกเนาะ เพิ่นก็ ปู่ภูมิเพิ่นก็เว้าจังซี่อยู่แล้ว
เออ
เวลาเพิ่นมาก็ได้ เวลาปู่มาปู่ก็เว้าแบบนี้อยู่แล้ว <laughs> มึงก็สิโง่แท้ว่าติ เว้ามึงก็สิไปคิดหยังหลายแท้ติ
คือสิปึกแท้ คือสิคิดหลายแท้
เออ คือสิปึกแท้ คิดหยังหลาย ตัวเก่าก็ 907 นั่นตัวติ
นั่นล่ะ
เอา
แต่จังว่าวง 907 ให้ตัว
ครับ
ตะกี้วงแต่ 07 ซื่อ
ครับ เน้นสามตัวเลย ครับ ปู่ภูมิมาเน้น อ่ะ ก็ถือว่าชัดเจนครับผม เดี๋ยวถ้าจังไหน บ่แน่ใจว่ามื้ออื่นเช้าจะมีความเคลื่อนไหวบ่ เอาจังซี่ก็ได้ครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ไม่ว่าจะมีความเคลื่อนไหวหรือไม่มีความเคลื่อนไหว เดี๋ยวผมเข้ามาอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่า FC เพิ่นก็อยากให้ติดตามจนฮอดเช้าวันหวยออก
เออ โอเค โอเค ได้
ครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าผมสิเข้ามาแต่เช้าอยู่ดอกครับ คือสิบ่เกิน 10 โมงหรอกครับ
เออ แต่เช้า เอาอัน มีคนมีนั่นเลยว่ามื้อแลงคนมีโชคมานอนวัดได้ว่าซั่นอ่านในคอมเมนต์น่ะเพราะว่าเลขสิออกแล้วว่าซั่น เพิ่นวางซั่นเด้อันนี้ก็แล้วแต่คนมีโชคเด้พระอาจารย์บ่ได้ว่าครูบาอาจารย์อ่านแล้วเป็นพ่อก็เลยบ่ให้ฟังซื่อๆนะ
โอ้ช่วงนี้อาการไม่ค่อยดีปานใดครับพระอาจารย์
เอามาให้พระอาจารย์ดูแลตัวมันก็มาดูแลพระอาจารย์
โอ้ยอย่าให้ยากพระอาจารย์หรอกครับ
บ่ยาก เป็นหยังกันนั่นเด้ออยู่หั่นเด้ออยู่หั่นเด้ออยู่หั่นเด้อสิว่ากัน
เอาโอเคครับในส่วนของตัวเลขเนาะ ก็ ชัดเจนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับรอ อีกรอบหนึ่งนะครับไม่ว่าจะมีความเคลื่อนไหวหรือไม่มีความเคลื่อนไหวคนมีโชคก็จะเข้ามาติดตามคือเก่า
ไปหามาเลย
ไปหาไว้ตอนนี้คือยังบ่ทันได้หาไว้หยังจักอย่างเลยครับอาจารย์มัน
อันน่ะ แต่ว่าตอนนี้บอกไปโลดโลดขึ้นมาเลยนะ
ครับให้ไปลงทุนได้ให้คนมีโชคไปลงทุนได้เลย เอ้ย คือบ่มีทุนเนี่ยแหละครับ
เอามาเอาโบสถ์พระอาจารย์ไป กันตัว
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวก็จะไปจับไปอย่างน้อยมานี่พระอาจารย์ครับคือเห็นไอ้ สร้าง เพิ่นเข้ามามื้อนี้
นั่นเขามาเฮ็ดงานต่อตัว
มาเฮ็ดงานต่อ
เฮ็ดกำแพง จะมีมาเรื่อยๆนะ
ครับ
ผู้ทั้งคน FC เพิ่นก็โอนมาซอยไปเรื่อยๆจังซี่นะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่นะ
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอ๋อได้อีก3ก้อนก็มาก่อไว้ละ3ก้อนซะก่อน
ตัวเนาะได้ก้อนก็สิก่อก้อนตัว
ได้ก้อนก็ก่อก้อน อ๋อตอนนี้ก็คือสร้างเพิ่นก็มีเวลาอยู่ โอ้สาธุ
จังว่ากันฝนตกหนักกว่านี้มันสิหยุดยาวจังซี่นะ
ครับ แล้วรอบนี้ได้จักก้อนครับอีกพระอาจารย์
ได้อยู่ประมาณ1,000ก้อนเนี่ย
1,000ก้อนบ่1,000ก้อนก็ก่อได้หลายอยู่เด้ครับ
ได้หลายอยู่นะ
1,000ก้อนก็สิบ่ได้อยู่บ่จัก อุ้ย20 30ช่องอยู่หรอกมั้งเอ้ย แม่นบ่ครับบ่ถึงเนาะ1,000ก้อน ช่องหนึ่งใส่อยู่ประมาณ
1,000ก้อนอยู่ตัว
50
บัดปูนบ่มีคือเก่าตัวมันก็กองไว้คือเก่าตัวเนาะ
อ๋อ ครับครับครับเพราะว่ามันบ่ได้ก่อแค่อิฐเอาอิฐเอาอิฐ
ตั้งกันซื่อมันก็ได้หลายเนาะ
อ๋อ ก็ต้องแบ่งไปในส่วนค่าปูนค่าหินค่าทราย
คือว่าช่องหนึ่งที่ว่าเอา 3,000 นี่บ่แม่นว่าเอาแต่อิฐมันบ่
ครับ
เอาต้นค่าปูน
ครับ
ค่าสร้างไว้ความแต่ละนี่ดินี่
ครับ
อันนี้
ครับ
จากพันจาก 3,000 มาเอาหักค่าสร้างไป 1,400 แม่นบ่
ครับ
1,400เสียอยู่พันเสีย 1,600
ครับแม่
นั่นล่ะ
ผมไปคำนวณเบิ่งแล้วอาจารย์ บ่ได้ดอกค่าวัสดุ 1,600 น่ะ
ก็บ่เป็นหยังก็คือเฮาเอารถ FC ซำนี้เก็บไป
โอ้เฮาแจ้ง FC ซำนี้ว่าผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นช่อง ก็ช่องละ 3,000
ก็ทีเดียวเฮาก็บ่เป็นหยังเฮาคงนั่นไปมันก็มารวมๆกันมันก็เป็นนั่นแหม่เนาะ
ครับ
นั่นน่ะ
อ๋อ บอกเพิ่นว่า สมมุติกรณีผู้อยากทำเป็นช่องก็คือช่องละ 3,000 อ๋อ แต่ว่าจริงๆ แล้วงบประมาณที่เฮ็ดอีหลีน่ะ มันบ่แม่น 3,000 ดอก
บ่แม่นดอก แต่ว่าเฮาก็ คันสิไปเอานำเพิ่นหลายมันก็นั่น แม่นบ่ล่ะ
ครับ
บางคนมันบ่มี บ่มีเนาะ แม่นบ่ล่ะ ครับ เพิ่นก็อยากจะเฮ็ดบุญอยู่ จั่งให้เฮ็ดน่ะ แต่ว่าบ่มี เฮาสิไปตีจั่งใดก็เฮาเอาแค่ว่าช่องละ 3,000 3,000 3,000 ออกมาใส่กัน ใส่กัน ใส่กัน ใส่กันหลายๆ ช่องก็สิเป็น
อ๋อ อันนี้ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดบุญ เพิ่นมีศรัทธาเนาะ เพิ่นก็บ่ได้จำเป็นต้องเป็นช่องพระอาจารย์ เพิ่นก็แล้วแต่กำลัง
ที่ตีไว้อันนี้นะ
ครับ
ตะกี้ครับ มันบ่ปานนั้น
ครับ
ก็เคยถามเพิ่นแล้วว่าหมู่เจ้าตะกี้หมู่เจ้าเคยเฮ็ดมาเท่าไหร่เท่าไหร่จังซี่บ่ ถามมันน่ะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าราคานี่ มันได้อยู่ แต่ว่าบ่ได้สาบหั้นนะ เข้าใจบ่ คือ 3,000 นี่แล้วหมดดิ แต่ว่าบ่สาบบ่ได้ซื่อดิ
ครับ แต่ว่านี่ฉาบพร้อม
เออ บัดนี้เขาก็เลยว่าสาบพร้อมบัดนี้
ครับ
คือว่าค่าสาบเขาเป็นเงิน ทางกิจการเองสินะ แต่ว่าช่องหนึ่ง 3,000 มันอยู่ ปูนเพิ่นว่าหมดสองลูก ช่องแต่ละช่อง
ครับ
แล้วก็ปูนแล้วก็อันนั้นก็อิฐหมด 50 ก้อน
เหล็กนำนี่ครับ เหล็กเทคาน
อันนั้นเขาสั่งมาเรียบร้อย คืออันนั้นมาเรียบร้อยหมดแล้วนะ คือตีไว้แต่นี่สี่ซื่อนะ เฮาเหล็กเป็นของเก่ามันมีอยู่ตะกี้น่ะ
แต่ตอนแรกมันมีของเก่า
เออ
ก็คือเฮ็ดไปซะก่อน
เออ นะ ก็เลยเป็นจังว่าได้เอา 3,000 น่ะ
โอ้ บ่ได้คิดค่าเหล็ก
บ่ บ่เป็นหยัง
อ๋อ อ๋อ
ฮอดปานนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
ไม่ได้คิดค่าเหล็ก ไม่ได้คิดค่าฉาบ คือประมาณการเอาซื่อๆ
เออ
อ๋อ เข้าใจครับ ผมก็ว่าอยู่ว่าไปนะ ไปอ่านเบิ่ง ไปคำนวณเบิ่งมันบ่แม่นนะ เอาไปหลายแท้พระอาจารย์ หักค่าเหล็กออก แล้วก็หักค่าฉาบออก
ที่แรกว่าสิบ่ฉาบ บัดเบิ่งไปมาก็บ่จะเบิ่ง
บ่ฉาบมันก็เขียนบ่ได้ตัวครับอาจารย์
ก็นั่นน่ะ ก็ยังว่ามันจะเบิ่งนี่
เพราะว่าเขาสิต้องได้เขียนชื่อ FC ผู้เพิ่นเฮ็ดบุญมาใส่นำ
บอกช่างว่าจักช่างไว้ในบ่ทันได้นี่ ช่างไว้เขาเรียบร้อยไป ว่าสิทาสี ช่างบอกให้ทาสีดิ
ทาสีกำแพงน่ะ
เออ
เอาคือสิทาสีครับ
ทาสีขาวจังสิเขียนนั่นว่าซั่น
เอาพระอาจารย์ คันทาสีมันก็สิมีงบประมาณในการ
ก็เข้าใจอยู่
ซื้อสีอีก
เข้าใจอยู่ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก บ่ทาดอก ว่าซั่น ว่าจังซี่ล่ะ ว่าซั่นดอก คันสิทาก็ทาทางหน้าพุ้นล่ะ แพงทางหน้า
บ่ทาสีนี่ มันก็เขียนได้อยู่นะครับอาจารย์
คนไปส่งของสีงานมันก็บ่มา บางๆก็มาเขียน
มันก็บ่ไอ้นี่ปานนั้นนั่นติครับ
บ่แม่น คันว่างมื้อใดอันนั้น โอ้ย จักชั่วโมงนึงจังซี่ ได้หลายตัวดิ หลายช่องดิ
ครับ
นั่นล่ะ คันอยากลดค่าใช้จ่ายให้พระอาจารย์ว่า อันนี้ไปเขียนมาก็ต้องจ้างคนอีกนี่
อ๋อ แต่ว่าพระอาจารย์ ผมเบิ่งแล้วลายมือพระอาจารย์งามกว่าลายมือคนมีโชคอีกดิ
ว้าย
ลายมือคนมีโชคนี่
อะไรไงเนาะ ไทย
บ่งาม
บ่ โอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
อ๋อ
มากับไผ บ่
เอา วันนี้มีญาติโยมเพิ่นมาถวายสังฆทานเนาะ พระอาจารย์ก็สิรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้แหละครับ
เออ เอา
ครับ สาธุ ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ ครับผม
เจริญพร